การสร้างแผนภูมิบน Google sheets นะครับ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องดูก่อนเลยก็คือนักเรียนจะต้องลงแอปพลิเคชัน ที่เป็น Google Drive ตรงนี้นะครับ Google Drive ซึ่ง นะครับ นักเรียนจะลงชื่อเข้าใช้ Google Drive ด้วยด้วยเมลส่วนตัวของนักเรียนนะครับ หรือว่าเป็นเมลองค์กรของโรงเรียนก็ได้นะครับ ใช้ไหนก็ได้นะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาใน Google Drive เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มบวกข้างล่างนะครับ ที่เป็นสีๆอยู่ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็กดบวกขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้น ก็มาเลือกที่คำว่า Google Sheet นะครับ สีเขียวตรงนี้นะครับ จะเข้าสู่หน้าต่างของ Google Sheet เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนักเรียนก็ป้อนข้อมูลลงไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้นักเรียนจะ เป็นคะแนนสมมุตินะครับ คะแนน สอบ กลางภาค นะครับ กรอกข้อมูลลงไปนะครับ แล้วก็ บอกว่าใครมีใครบ้างนะครับ อันนี้ก็กรอกชื่อนะครับ นาย นายก นาย ขอ เด็กหญิง ไก่ นะครับ เด็กหญิง สมมุติมีชื่อประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคะแนนนะครับ คะแนนกลางภาค สมมุตินะครับ สิบแปดคะแนน คนนี้ได้ สิบห้าคะแนน สิบ เก้าคะแนน ก็ก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ได้คนละเท่าไหร่นะครับ จากนั้น นะครับ เราจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปไปทำเป็นกราฟนะครับ นะครับ เมื่อป้อนข้อมูลเสร็จแล้วเรียนกดถูกตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันว่าเรากรอกข้อมูลเสร็จนะครับ เมื่อ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วเรียนเลือกก่อนครับว่าจะให้สร้างกราฟ ที่บริเวณจุดไหนนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ จากนายก เลือกทั้งหมดเลย นักเรียนสังเกตดูดีนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มันจะมีปุ่ม สีน้ำเงินเล็กๆข้างล่างนะครับนักเรียนก็กดแล้วก็ลากมาเลยครับ กดลากมาเลยอย่างนี้มันเป็นการเลือกข้อมูลนะครับ จากนั้นมาที่ปุ่มบวกตรงนี้นะครับ ปุ่มบวกก็คือแทรกนะครับ บวก อ่า มันจะมีคำว่าแผนภูมิ แผนภูมิตรงนี้นะครับ แผนภูมิ คลิกเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ข้อมูลของ เอ่อ ข้อมูลของที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้ก็จะขึ้นมานะครับ ทีนี้นักเรียนก็มาเลือกประเภทของ ของ เอ่อ แผนภูมิได้นะครับ คลิกประเภทตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีประเภทแผนภูมิให้นักเรียนเลือกเยอะเลยนะครับ ปึ๊บ นักเรียนก็คลิกเลือกเลยนะครับ อ่า นักเรียนก็ต้องดูข้อมูลของเราด้วยนะครับ ว่าเป็น เป็นข้อมูลที่เหมาะกับแผนภูมิประเภทไหนนะครับ ครูเลือกเป็นคอลัมน์แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วมีอะไรบ้างนะครับ กดกลับไป อันนี้เป็นประเภทของแผนภูมินะครับ อันนี้เป็นคำอธิบายนะครับ จะอยู่ทางขวา คำอธิบายอยู่ทางขวา ชิดซ้าย เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนไป นี่ตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ ด้านล่างครูเอาไว้ด้านบนแล้วกันครับ ปึ๊บ ชื่อของแผนภูมิ นี่นะครับ ชื่อแผนภูมิก็พิมพ์ไปครับ คะแนน กลางภาค ก็กดอัปเดตครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ชื่อแผนภูมิก็จะขึ้นบริเวณจุดนี้นะ นะครับ แกนแนวนอน แกนแนวนอนคืออยู่ข้าง ข้างล่างนะครับ แกนแนวนอนจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเรียนใส่ชื่อลงไป สมมุติเป็นชื่อ ชื่อนักเรียนนะครับ ชื่อนักเรียน กดอัปเดตครับ เห็นไหมครับ ชื่อนักเรียนก็จะขึ้นตรงนี้ แกนแนวขวามีไหมครับ แนวตั้ง ก็จะเป็นคะแนน อ่า กดอัปเดตชื่อครับ เห็นไหมครับ ชื่อก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า มีอะไรอีกไหมครับ มีสี นักเรียนสามารถเลือกสีได้นะครับ สีประมาณนี้ อ่า สามารถกดเลือกสีได้นะครับ กำหนดเองก็ได้ อ๋อ ไม่มีนะครับ สีส้มดูซิ สวยไหมนะครับ อ่า กดเลือกสีได้นะครับ อ่า อื่นๆก็ไม่มีแล้วนะครับ อื่นก็กดถูกข้างบนครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แผนภูมิเราก็จะมานะครับ ทีนี้มันใหญ่ไปนะครับ นักเรียนก็กดที่แผนภูมิหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นจุดกลมๆเล็กๆ สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ นักเรียนก็เลื่อนลงมาครับ นะครับ มันเป็นการย่อให้แผนภูมิมีขนาดเล็กลงนะครับ ประมาณนี้ อ่า นะครับ ก็ดูความเหมาะสมนะครับ ถ้านักเรียนจะแก้ไขแผนภูมิเห็นไหมครับ ชื่อของนักเรียนมัน เล็กอ่านไม่ออกเลยนะครับนี่เราไปแก้ไขได้ไงก็กดค้าง กดค้างที่แผนภูมินะครับ กดค้างไว้มันจะขึ้นแก้ไขแผนภูมินะครับ อ่า ทีนี้เราเราไปเอา ไปเอาชื่อแกนออกนะครับ สมมุติเอาแกนออกสิครับ เอาชื่อแกนออกนะครับ เอาชื่อแกน คือชื่อแกนมันจะไปบังทำให้ข้อมูลมันแสดงมาไม่ครบนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ อืม แสดงว่าชื่อของเราก็น่าจะ ใหญ่เกินไปเนาะ นะครับ ประมาณนี้ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นการสร้าง แผนภูมิจากข้อมูลใน Google Sheets นะครับ ส่วนวิธีการส่งงานนะครับ นักเรียนก็สามารถไปที่ จุดสามจุดด้านบนตรงนี้นะครับ จุดสามจุด กดเลยนะครับ อ่า แล้วก็มาที่คำว่าแชร์ และส่งออกครับ ปึ๊บ นักเรียนก็คัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์เรียบร้อย ทีนี้นักเรียนกลับมาที่ห้องเรียนออนไลน์ ขอคุณครูนะครับ ปึ๊บ มาจะส่งงานแล้วนะครับ ภาคเรียนที่หนึ่ง เลือกรายวิชาเป็น โปรแกรมการคำนวณ นะครับ เราก็มาที่หน่วยที่หนึ่งก่อนเลยครับ ปึ๊บ วันนี้เป็นงานชิ้นที่ห้านะครับ กดเข้าไปครับ งานชิ้นที่ห้า จะมีฟอร์มให้เรียนกรอกข้อมูลนะครับ อ่า เรียนก็ใส่ชื่อตัวเองนะครับ ใส่ชื่อตัวเอง แล้วก็วางลิงก์ลงไปครับ กดค้างก็ได้ แล้วกดเลือกวาง นะครับ จากนั้นก็กดส่ง เรียบร้อยนะครับ กลับมาดูที่ งานที่ส่งนะครับ กลับมาดู แล้วก็กดตกลงครับ จะมี จะมีชื่อเราขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นักเรียนที่ส่งงานก็จะมีชื่อขึ้นมา แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ขอบคุณครับ